สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มนต์รักลูกทุ่ง2567มันจะให้ mood and tone แบบไหนยังไงคะ
ชาลอต ยังไงนะ
ก็จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ค่ะ เวอร์ชั่นที่ทันสมัยมากขึ้น คือตัวละครทุกตัวเนี่ยก็จะมีความเขาเรียกว่า เป็น
มีความเป็นปัจจุบันเนาะปัจจุบันมาก
ยุคสมัยใหม่มากขึ้นใช่
ใช่
ขึ้น
นิดนึง
แต่ว่าก็ยังคงมีกลิ่นอายของความเป็นมนต์รักทุ่งอยู่แหละเนาะ
เป็นเวอร์ชันที่มีเทคโนโลยีปัจจุบัน
ใช่
ก็คือการแต่งตัวอะไรก็คือจะเป็นแบบนี้เลย
ใช่ครับผมก็จะเป็นเหมือนความ modern
ด้วยค่ะ แล้วก็มีแบบ
ย้อนยุคด้วย
ย้อนยุคด้วย
คือมันจะเป็นคำถามที่ว่าจะเป็นยังไงกันนะ ถ้าเกิดว่าคลาวกับทองกวาวเกิดในปี 2567
อ่า
อ่า
ใช่ตอบดี
กลิ่น
ตอ
ตอบดี
อายแบบท้องทุ่ง
บดีตอบดี
ตอนนี้
ท้องนาอะไรอย่างนี้ยังมีเหมือนเดิมไหมคะ
มีครับ ทุกวันนี้เราก็มีท้องนาเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เราทำงาน ผมไม่ได้กวนพี่นะ
อ่า
เออเออ
อธิบาย
แต่ว่าเรื่องราวมันจะเกิดขึ้นที่ไหนในท้องทุ่งท้องนาหรือว่าในเมืองหรือว่ายังไง
ต้องบอกว่าจะได้เห็นทั้งสองรูปแบบเลยครับผมเพราะว่าดูจาก location แล้วเนี่ยท้องนาก็เยอะเหมือนกัน แล้วก็มีในเมืองด้วยครับก็จะมีความผสมผสานตามเนื้อเรื่องว่าเอ้ย เกิดที่ท้องนาในส่วนหนึ่งแล้วก็มีเหตุที่เราต้องเข้ามาอยู่ในเมืองด้วยครับ
อืม
แก่นของเรื่องมันยังคงเป็นเรื่องราวความรักที่ ซื่อตรงยึดมั่นของ สองสาวเหมือนเดิมไหมคะ
ต้องบอกว่าตัวเส้นเรื่องเนี่ยจะมีความคล้ายเดิมมากๆแล้วก็ character แต่ละตัวก็จะมีความคล้ายๆเดิม แต่ละคน character แต่ละคนจะมีความคล้ายๆเดิม
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
อ่า
ครับผม
และให้แนะนำก่อนว่าแต่ละคนรับบทบาทยังไง
เรียกละ
ก็ผมมิวครับผมมิวสุรสิทธิ์ครับรับบทเป็นคลาวหรือว่าที่ทุกคนเรียกว่าไอ้คลาว
เอ้ย
ก็จะมีความที่อย่างที่พี่บอกเลยว่ามีความ ซื่อสัตย์กับความรักมากๆแล้วก็เหมือนทองกวาวเป็นทุกอย่างในโลกของเขา แล้วก็จะทำมาให้ได้ ต้องบอกว่าจะเป็นคนที่ทำทุกอย่างเพื่อทองกวาวแต่ว่าก็ยังรักในความถูกต้องด้วยมันเลยเกิดความคอนฟ lict ระหว่างตัวเองว่าจะทำยังไงดีกับเหตุการณ์แต่ละอย่าง
ก็ส่วนชาลอตออสตินนะคะรับบทเป็นทองกวาวค่ะ ก็จะเป็นทองกวาวที่หัวสมัยใหม่มากขึ้นค่ะ แล้วก็เป็นคนที่แบบคิดนอกกรอบที่พ่อแม่เขาตีกรอบไว้ให้ ก็ยังคงเป็นทองกวาวที่ยังรักพี่คาวมากๆ แล้วก็ต่อให้จะมีแบบหนุ่มๆมาขายขนมจีบเราก็ไม่สนใจแล้วก็จะซื่อสัตย์แล้วก็รักมั่นกับพี่คาวคนเดียว
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
เอ้ ย
มาอีกคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่ง
แว่นสลับกันสลับกันพี่แว่น
ค่ะใช่ไหมคะหนึ่งสองไป
เอ้ย
สลับสลับสลับ
อย่างนี้ได้เหรอ
ย้ายโล
ย้ายโลย้ายโล
ย้ายเหรอเว้ยต้องอยู่คู่กันอยู่ชูด้วยค่ะ
รบกวนหน่อยครับรบกวนหน่อยครับ
สลับที่สลับที่ ครับผมคิมมรดมครับรับบทเป็นแว่นครับ แว่นเป็นเพื่อนคลาวครับ แล้วก็เป็นตัวที่น่าจะสร้างรอยยิ้มแล้วก็เสียงสนุกอีกหนึ่งตัวให้กับเรื่องนี้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปองกิ่งการค่ะ ก็รับบทเป็นบุปผาค่ะ เป็นเพื่อนสนิทของทองกวาวคนสวยค่ะ แล้วก็จะเป็นเหมือนญาติกันเลยก็ว่าได้ค่ะ แล้วก็จะเป็นสาวที่แบบแจ่นๆที่เล่นนิดนึงเป็นคู่กับพี่แว่นค่ะ
สลับต่อ
สายใจ
สวัสดีค่ะขวัญกิ่งทิพย์นะคะ ก็รับบทเป็นสายใจค่ะ ในเรื่องก็ รักพี่คราวตั้งแต่เด็กเหมือนกับทองกวาวเป็นเพื่อนทองกวาวแต่เด็กเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น
ผู้ตี
ต้องตีกันทั้งเรื่อง เพราะว่าต้องแย่งศึกชิงพระกันค่ะ
แต่พระเขาเลือกแล้ว
ก็อยากให้ เรื่องมันยังไม่จบ
อาจจะพลิกตอนจบอาจจะ
คดีอาจจะพลิกก็ได้ใช่ค่ะซึ่งสายใจในเวอร์ชันนี้ก็จะแบบว่าเห็นลุคแล้วก็ไม่น่าจะเดายากนะคะว่าคือไม่ได้ร้ายแบบขนาดนั้นเป็นร้ายแบบน่ารักน่ารักตลกคือ อย่าเพิ่งเกลียดกันนะคะ
บอกไว้ก่อน
บอกก่อนเลยเหรอ
ครับผมธนากรครับรับบทเป็นผู้หมวดน้อย character ก็แบบว่าเป็นคนซื่อๆแอบตามจีบสาวชอบใส่ใจมาก ตามจีบเขาโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเขาชอบคนอื่นไว้อยู่แล้วไง ครับผม
โอเคขอสลับที่กัน
สองสาม
แล้วเดี๋ยวไปกลับที่เดิม
ค่ะเป็นองค์พรนะคะ ในเรื่องรับบทเป็นฤทัยค่ะฤทัยในเรื่องก็จะเป็นคนที่รวยที่สุดในหมู่นะคะแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเจ้านายของพี่ของคลาวนะคะ แล้วก็บุปผาแล้วก็ ทองกวาวก็จะแบบว่าชื่นชมเราเป็นไอดอลใช่ค่ะ แต่ก็รักกับธรรมรักแต่ธรรมรักก็นอกใจค่ะนอกใจไปแอบรักกับ ไปตามจีบไปตามจีบทองกวาวแต่ทองกวาวเล่นด้วยหรือไม่เล่นด้วยก็ต้องไปติดตามใช่ค่ะ
ตามจีบ สบายดีสวัสดีครับผมเทเลอร์สุขสมบัตินะครับเป็นคนลาวครับ คือเรื่องนี้ผมได้รับเป็นบทธรรมรักซึ่งจะเป็นแบบนักธุรกิจแล้วก็จบนอก เป็นหนุ่มมาดดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแฟนมีคนรักอยู่แล้วคือเดไทยแต่แอบไปเผลอใจรักทองกวาว
ทองกวาว
ทองกวาว
ประมาณนี้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับฝากหนุ่มลาวด้วยเด้อ
โอเคครับพี่
เดี๋ยวขอเปลี่ยนที่เหมือนเดิม
ที่มา ตอนนี้เราเล่นที่ที่ เลย
ตอนนี้ตัวเอง
ชิดกันนิดนึงนะคะบรรยากาศวันนี้มี fitting บรรยากาศการ fitting เป็นยังไงบ้างเห็นว่าได้ใส่ทั้งชุดปัจจุบันแล้วก็เป็นชุดแบบอีเวนต์ย้อนยุคด้วย
อืม
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
โอเค ก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากๆ แล้วก็อะไรที่ใหม่มากๆสำหรับหนู เพราะว่าเคยประกวดนางงามก็จริง แต่ว่าลุควันนี้คือมันเป็นแบบนางงามสมัยเก่ามากๆ ซึ่งตอนแรกแอบหวั่นใจว่าเฮ้ยเราจะออกมาไม่สวยหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่พอรูปออกมาแล้วก็ happy ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ แปลกใหม่สำหรับเราด้วย
ให้พี่มิวเล่าให้ฟังหน่อยว่าวันนี้แบบมีการ fitting คือนี่คือชุดที่พวกเราจะได้เห็นในละครเนาะแล้วก็มันจะมีแบบเป็นชุดแบบอีเวนท์ที่แบบย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ขอเพิ่มเติมจากชาลอตเมื่อกี้แล้วกันครับก็ประทับใจมากๆว่าไม่คิดว่าจะได้เห็นชาลอตในการที่แบบมีผมเป็นมวล
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ผมแบบมีใส่วิกด้วยน่ารักมากๆน่ารักมากๆอยากให้ทุกคนได้รอติดตามภายในเรื่องด้วยครับผม
แต่ไม่ได้ใส่ชุดนี้ทั้งเรื่องใช่ไหมเราไม่ได้ใส่แบบ
ใช่ใช่
ไม่ค่ะ ก็จะมีเหมือนที่บอกว่าจะมียุคทั้ง
ใช่ครับ พีเรียด
พีเรียดแล้วก็ปัจจุบันค่ะ
ที่ผ่านมาไปมีขั้นตอนอะไรกันมาแล้วบ้างเห็นว่าไปเวิร์กช็อปกันมาแล้ว
มี
ไม่มีเวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปแล้วแต่ว่าพระนาง
ยังคิวไม่ตรงกัน
<laughs> ยืนไม่ตรงกันแต่ว่าเร็วๆนี้ค่ะ ก็คือพรุ่งนี้
ใช่จะได้เวิร์กช็อปด้วยกันพรุ่งนี้วันมะรืน
มาลืน
วันมะรืนวันมะรืน
ของน้องเปาเห็นว่าต้องมีร้องเพลงด้วยใช่ไหมคะรูปแบบของละครมันเป็นยังไงมันยังคงเป็นละครเพลงเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่า
ใช่ค่ะจะมี ค่ะละครเพลงนะคะก็จะเป็นแบบยุคสมัยเก่าด้วยค่ะผสมผสานกันแล้วก็จะมีสมัยใหม่ดัดแปลงค่ะแต่ว่าดนตรีเนี่ยน่าจะสนุกแล้วก็เฮฮากว่าเดิม ใช่
ยังคงรูปแบบของละครเพลง
ใช่ค่ะ
คิดว่าต้องร้องด้วยไหมคะ
ร้องแน่นอน
ร้องครับร้องครับ
ร้องเพลง
ก็ ร้องเพลงครับ
ร้องไห้แม่
ร้องไห้
จะให้ร้องอย่างอื่นไม่ได้แล้วว่าพวกนี้เราไม่กล้าเล่นนะครับก็จริงๆแล้วเพลงที่นำมาก็จะเป็นเพลงที่เราคุ้นเคยกันในเวอร์ชัน1 2 3แหละนะครับผมแล้วก็เอามาดัดแปลงหรืออะไรให้มันเข้ากับสมัยใหม่ตัวละครไหนที่เคยร้องเพลงอะไรครับตัวละครไหนที่เคยร้องเพลงอะไรเราจะได้เห็นตัวละครนั้นๆกลับมาร้องอีกครั้งในเวอร์ชันของพวกเราทุกคน
มนต์รักลูกทุ่ง10,000อะไรก็คือยังมี
ใช่ครับก็เรามนต์รักลูกทุ่ง2567นี้ก็ยังเป็นละครเพลงอยู่ พวกเราทุกคนที่เคยได้รับบทบาทอะไรแล้วเคยร้องเอาไว้ได้ร้องได้เห็นกันแน่นอนครับ
เรื่องกับชาลอตก็ร้องด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนแน่นอนครับ
ร้องค่ะร้องก็ได้ฟังแล้วรู้สึกว่า เข้ากับหมายถึงว่าเข้ากับตัวเราตัวละครแล้วก็เข้ากับเรื่องแล้วก็มีร้องที่ต้องร้องคู่กันด้วยก็ที่ร้องคู่กันอาจจะเป็นแบบลูกทุ่งจ๋าๆเลย
มีเพลงมีจังหวะสนุกสนุกฟังแล้ว
ฟังหรือยัง
ฟังทุกเพลงแล้วบอกเลยว่าร้องมาหลายเพลงด้วย
สำหรับหนูน่าจะยากตรงที่ว่าร้องลูกทุ่งเพราะว่าหนูไม่เคยร้องลูกทุ่งแล้วก็ไม่ได้แบบความลูกทุ่งจะมีความเอื้อนคอลูกคออะไรเงี้ยก็เดี๋ยวให้พี่เปาสอน
เหมือนกันครับผมก็ไม่เคยร้องลูกทุ่งมาก่อน ก็ให้คนในทีมเราสอนหลายๆคนร้องลูกทุ่งกันได้เลยครับ
คิดว่าความน่าสนใจของมนต์รักลูกทุ่ง2567คืออะไรคะ
น่าจะเป็นความสมัยใหม่แล้วก็ความแปลกตาที่อาจจะเป็นภาพที่หลายๆคนไม่ได้คาดนึกถึง เพราะว่าคนจะคิดว่าเอ้ยมนต์รักลูกทุ่งมันจะต้องแบบถ่ายแต่ทุ่งนาหรือเปล่าจะเป็นเหมือนพีเรียดหมดเลยหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้คือมาเป็นในรูปแบบของปัจจุบันรูปแบบใหม่ที่อยากให้หลายๆคนติดตาม เพราะว่าเราอ่านบทไปเราก็ยังสนุกกับตัวบทแล้วก็ตัวละครหลายๆตัวละครคือมันไม่ได้ feel ลูกทุ่งจ๋าแต่ก็ยังมีความเป็นกลิ่นอายเหมือนที่บอกค่ะของความเป็นลูกทุ่งอยู่แล้วก็ความสมัยใหม่เข้ามาด้วย ซึ่งมันนี้ก็คือจุดน่าสนใจเพราะที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ได้มีเป็นแบบสมัยใหม่เข้ามาค่ะก็อยากให้เราติดตาม
เริ่มเปิดกล้องเมื่อไหร่คะ
เริ่มเปิดกล้องวันที่ 7 สิงหานี้แล้วครับผมก็จะยิงยาวกันไปเลยก็คิดว่า น่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้ ครับผม
ถามเพิ่มนิดนึงค่ะ น้องๆเคยดูเวอร์ชันก่อนไหมคะเคยแบบ ได้ทันไหมทันไหม
ก็มีโอกาสได้ไปดูย้อนหลังด้วย
เด็ก
กดดันกันไหมคะกับบทบาทที่เราได้รับที่แบบโอ้โหเมื่อก่อนมันดังมากเลยนะคะ
กดดันอยู่แล้วครับเพราะว่าคือเรื่องมนต์รักลูกทุ่งเนี่ยต้องบอกว่าเป็นละครในตำนานนะครับของประเทศไทยที่ คิดมาทุกเวอร์ชันเลย
อืม
ทำให้เวอร์ชันนี้เนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราก็ต้องแบบจริงจังและก็ทุ่มเทมากๆเพื่อแฟนๆทุกๆคนที่ได้ดู
ๆเพราะว่าเราจะได้อยู่ในเขาเรียกว่า อะไรนะเซตของมนต์รักลูกทุ่งอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็สำหรับหนูรู้สึกว่า แอบกดดันตรงที่ว่าด้วยความที่เราเป็นแบบลูกครึ่งอย่างเงี้ยบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมถึงไม่ใช่ไทยจ๋าอะไรก็อยากจะให้ลองเปิดใจบอกไว้ก่อนว่าอยากให้ลองเปิดใจอย่าเพิ่งว่าหนูนะ <laughs> อย่าเพิ่งว่าเอ็นดูหนูด้วยแล้วก็เป็นเรื่องแรกของเราที่ได้เล่นคู่กับพระเอกมากฝีมือนะคะ ก็
ครับ
อย่าเพิ่งทุบหลังหนูนะคะหนูเล่นไม่ได้คุยกันใจเย็นๆนะ
เมื่อกี้ตอนถ่ายก็คือแบบ
ตอนแรกเกรงแต่ว่าก็โอเค
ใช่ก็คุยกันแล้วครับ
เรียบร้อย
ให้กำลังใจกัน
เรามีได้ร่วมงานกับพี่ๆแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเป็นนักแสดงอย่างพี่ต้อมอย่างเงี้ยก็เคยรับบทบาทในเรื่องนี้ด้วยเนาะ
รุ่นใหญ่
ใช่เป็นพี่ต้อมถ้าเป็นเวอร์ชันที่แล้วเป็นบุปผาใช่ไหมครับเป็นบุปผาภูวนี แล้วผมก็รู้สึกว่าโห พ่อแม่เราแต่ละคนเนี่ย เก่งมากๆเลยนะ
อืม
แล้วก็ต้องรับบทหนักเหมือนกันในการที่เป็นลูกเขาให้ได้ดี <laughs> เป็นลูกที่ดีของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่เป็นลูกที่ดี คือเราก็ต้องทำมาตรฐานเอาไว้ให้คงที่ไม่ก็สูงขึ้นเพื่อที่ว่าแฟนๆจะได้ไม่ผิดหวังกับเวอร์ชันนี้ค่ะ แล้วก็คาดหวังกับ
ใช่
การแสดงของตัวเราเองเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวให้คู่พี่ม่อน ว่าขอกำลังใจหน่อย เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายทำแล้ว ให้ติดตามกัน
อ๋อครับ ก็ฝากพวกเรานักแสดงทุกคนนะครับ ในเรื่อง มนต์รักลูกทุ่ง 2567 มันเป็น
ทำไมนึกชื่อเรื่องนานเหลือเกิน
timing มันเป็น timing
อ๋อ
ฝากพวกเราทุกคนด้วยนะครับพวกเราก็จะตั้งใจทำเต็มที่ครับมนต์รักลูกทุ่งครั้งนี้ปี 2567 ก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนได้คิดถึงกลิ่นอายเก่าๆแล้วก็ยังได้เห็นเรื่องราวใหม่ๆเหตุการณ์ใหม่ๆอย่างที่บอกไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกเรา มนต์รักลูกทุ่งอยู่ในปี 2567 ความสนุกจะเป็นอย่างไรรอติดตามได้ต้นปีหน้าครับ
สายใจบ้างพี่สายใจ พี่สายใจบ้างพี่สาวคนโตของเราค่ะ
ค่ะก็ฝากมนต์รักลูกทุ่งด้วยนะคะจะบอกว่าเวอร์ชันนี้นะคะนักแสดงทุกคนนะคะเต็มที่มากๆจริงๆเพราะว่าเราก็ไม่อยากยอมแพ้รุ่นพี่
อืม
ทุกๆเวอร์ชันนะคะเพราะว่าเป็นนักแสดงในตำนานจริงๆซึ่งทุกๆบทบาทเลยนะคะที่เราคือรู้สึกว่าได้รับเกียรติมากๆอย่างสายใจเนี่ยของหนูเวอร์ชันแรกเนี่ยน่าจะเป็น พี่กิ๊กสุวัจนีอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพอมาเป็นเวอร์ชันนี้เนี่ยต้องเป็นเราอย่างเงี้ยหนูก็อยากจะให้ทุกคนได้ติดตามผลงานของหนูแล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะคะพวกเราก็ทำให้เต็มที่ที่สุดเลย เดี๋ยวฝากพี่เขา หนึ่ง
ฮะพี่ดูครับ
ค่ะ เพราะว่าจะเป็นอะไรนะเป็นพระเอกลิเก
เป็น พี่หมอลำก็
เออหมอลำขอโทษค่ะ
ครับยังไงก็ฝากทุกคนนะครับติดตามมนต์รักลูกทุ่งด้วยรับรองว่าจะได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่โดยเฉพาะนักแสดง
ค่ะ
รุ่นใหม่ๆนะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามได้รับชมมนต์รักลูกทุ่งเวอร์ชันใหม่ที่สุดยอดแน่นอนครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ